สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องอิเหนา ตอนศึกกะหมังกุหนิง ท้าวกะหมังกุหนิงปราศรัยกับรัตตูปาหยันและรัตตูปาหมันค่ะ เมื่อเมืองท้าวกะหมังกุหนิงรู้ข่าวว่าอิเหนามาครองเมืองดาหา และได้อภิเษกกับบุษบาซึ่งเป็นคู่หมั้นเก่าของท้าวกะหมังกุหนิง ท้าวกะหมังกุหนิงก็เกิดความโกรธแค้นและรู้สึกถูกหยามเกียรติอย่างยิ่ง จึงเรียกเสนาบดีและรัตตูทั้งสองคือรัตตูปาหยังและรัตตูปาหมังเข้ามาปรึกษาในที่ประชุม ในการปราศรัย ท้าวกะหมังกุหนิงกล่าวว่าตนถูกดูหมิ่นเพราะอิเหนาชิงตัวบุษบาไป จึงต้องรวบรวมกำลังพลเพื่อยกทัพไปตีเมืองดาหาเอาบุษบาคืน และล้างความอัปยศในครั้งนี้ เขาเน้นย้ำว่าตระกูลของตนเป็นใหญ่ในแคว้น ต้องไม่ยอมให้ใครมาหยามเกียรติ รัตตูปาหยังและรัตตูปาหมันต่างพากันรับคำเห็นด้วยกับพระราชาและขอกรีฑาทัพออกเดินทางโดยเร็ว ทั้งคู่แสดงความภักดียืนยันว่าพากองทัพเข้าตีเมืองดาหาให้ได้ และจะไม่ให้ท้าวกะหมังกุหนิงเสียเกียรติ หลังจากหารือกันแล้ว ท้าวกะหมังกุหนิงจึงสั่งเตรียมกองทัพออกเดินทัพไปยังดาหา เปิดฉากศึกกะหมังกุหนิง ซึ่งเป็นศึกใหญ่ครั้งสำคัญของเรื่องอิเหนา
ตอนท้าวดาหาเสด็จออกรับทูตกะหมังกุหนิง ท้าวดาหาเสด็จอาบน้ำแต่งพระองค์อย่างสง่างาม และออกประทับพระที่นั่งบนท้องพระโรง เมื่อเสนาบดีนำทูตและราชสาส์นเข้าเฝ้า จึงให้เปิดสาส์นอ่านถวาย เนื้อความในสาส์นกล่าวว่า ท้าวกะหมังกุหนิงขอพระราชธิดานางบุษบาให้แก่โอรสของตน โดยอ้างว่าเป็นบุพเพสันนิวาส และหวังจะผูกไมตรีให้สองนครเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เมื่อท้าวดาหาทราบความประสงค์จึงตอบปฏิเสธโดยชี้แจงว่านางบุษบาได้หมั้นหมายกับระตูจรกาไว้แล้ว หากรับของและยกธิดาให้กะหมังกุหนิงจะเกิดคำนินทาในหมู่ประชาชน ทรงสั่งให้ทูตนำสิ่งของกลับไป ฝ่ายทูตทูลคำขู่ของท้าวกะหมังกุหนิงว่าหากไม่ยอมยกพระธิดาให้ก็จะเตรียมรับศึกท้าวดาหาจึงรับอย่างอาจว่าหากจะทำสงครามสุดแล้วแต่ละเสด็จออกจากท้องพระโรงอย่างฉับพลัน ภายหลังท้าวดาหาทรงสั่งเสนาให้รีบแจ้งข่าวแก่พระเชษฐาและอนุชาและระตูจรกาให้เตรียมรับศึกเพราะจะมีข้าศึกยกทัพมารุกราน ตอนต่อมาท้าวกุเรปันมีราชสาส์นถึงอิเหนาและระตูหมันหยา เมื่อท้าวกุเรปันทรงทราบข่าวว่าจะมีข้าศึกยกทัพมารุกราน จึงโปรดให้แต่งราชสาส์นลับสองฉบับส่งไปยังเมืองหมันหยา ฉบับหนึ่งส่งอิเหนาให้เร่งทัพมาช่วย อีกฉบับถึงเมืองหมันหยาให้เตรียมรับศึกและกำชับให้ทูตไปถึงภายใน15 คืน หลังจากส่งราชสาส์นแล้ว ท้าวกุเรปันทรงพิจารณาเห็นว่าสงครามครั้งนี้ร้ายแรง เกรงว่าอิเหนาจะขาดที่ปรึกษา จึงมีรับสั่งให้กรัตตปาตีพระโอรสยกทัพไปสมทบอิเหนาโดยเร็ว กะรัตปาตี ทูลรับสั่งเตรียมองค์อย่างสง่าตามฤกษ์ ก่อนเข้าเฝ้าท้าวกุเรปันเพื่อรับพร พระบิดาทรงอวยพรให้มีชัยเหนือศัตรู แล้วกะรัตปาตีก็ยกทัพออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังเมืองหมันหยา และหยุดทัพรอสมทบกับกองทัพของอิเหนา
อิเหนาตอน ทัพเมืองกาหลังยกมาสมทบ ฝ่ายขุนนางตำมะหงกาหลังรวมทั้งกะหมังและมหาเสนาในก็เร่งเกณฑ์ทัพในทันใด ได้จัดทหารอาสาผู้มีพื้นฐานการรบที่แข็งขันจำนวน50,000 คน มีช้างและอาวุธอย่างครบครัน มีพลธงที่สำคัญคอยนำกองทัพสองจอมทัพขึ้นขี่ม้ากองทัพแน่นอัดเต็มถนนข้ารับใช้เดินเคียงคอยกลางสับทน แล้วเคลื่อนพลออกจากเมืองไป เมื่อทางถึงทางร่วมริมป่าก็พบกับกองทัพของกะรัตปาตี ทั้งสองกองทัพได้สมทบกันพากันเคลื่อนตามทางพร้อมกัน มาถึงฝ่ายทูตทั้งสองของท้าวกะหมังกุหนิง ซึ่งได้ถือสารไปเมืองดาหารนั้นก็พากันกลับมายังเมืองของตน จนถึงตัวเมืองกะหมังกุหนิงก็ตรงดิ่งมายังวังเหนือ เอ้ยวังใหญ่ เมื่อถึงเวลาก็เข้าเฝ้ากะหมังกุหนิงเหนือหัวในท้องพระโรง แล้วจึงก้มกราบบังคมทูลเหนือหัวว่าได้ไปถวายสารมาแล้ว องค์ท้าวดาหาได้ทราบเนื้อความทุกประการ ทรงตรัสอย่างเฉียบขาดว่าพระธิดาของพระองค์นั้น มีจรกามาสู่ขอและได้ยกให้ทั้งยังได้กำหนดนัดหมายงานวิวาห์ไปแล้ว ส่วนบรรดาของถวายนั้นท่านไม่รับให้ส่งกลับมาทั้งหมด ท่านไม่ได้คิดเกรงองค์พระคอยแต่จะตัดรอนสะทุกเรื่อง และได้ทูลความตามได้รับนอกสาร ถ้าท้าวดาหาไม่ให้พระธิดา ก็จงรีบเร่งทำการปรับปรุงพระนครให้มั่นคง รับทรัพย์เหนือหัวที่จะยกมา จะชิงพระธิดาให้ได้หากใครที่ได้รับชัยชนะจะสมปรารถนา แต่องค์ท้าวดาหากลับตรัสว่าแล้วแต่ตามวิญญาขอพระองค์จงทราบด้วย เมื่อท้าวกะหมังกุหนิงได้สดับฟังทั้งสองทูตทูลความดังนั้นก็โกรธอย่างยิ่ง จึงมีบัญชาตรัสออกมาด้วยความขัดเคืองใจว่า ดูดูเจ้าเมืองดาหา เราอุตส่าห์อ่อนน้อมงอขอไปในศาลจะรับไว้ก็ไม่มีเลย ถึงแม้จรกามาขอนางไว้ แล้วได้ยกนางให้เขาไปก่อน ก็สมควรอยู่ที่จะปราศรัยมาให้ได้ให้ดี แล้วดูสีมาตัดไมตรีให้ขาด เรานั้นก็มีศักดามีบารมีมาก อาณาจักรก็กว้างขวางอยู่พอที่จำเป็นจะต้องมีความพยายามไม่ละวาง จะต้องชิงนางบุษบามาให้ได้ หากไม่ได้สมดังใจหมาย ก็จะไม่ขอกลับคืนพระนครแห่งนี้อีก จะนำสงครามตามรังควานอยู่ทุกครา จนกว่าชีวิตจะหาไม่ สองทูตทูลความอีกครั้ง ข้าได้ยินตระหนักในใจว่าท้าวดาหาตรัสให้เสนารีบไปแจ้งเหตุแก่ เชษ ดากับเมืองสิงหสารี อีกทางพระอนุชาแห่งกาหลังทั้งยังเมืองแห่งระตูจรกา เห็นว่ากษัตริย์ทั้งสี่เมืองนั้นจะมาช่วยป้องกันเมืองดาหา เมื่อตอนที่ข้าออกมาจากเมืองนั้น เสนาก็ไปพร้อมกันด้วย ฝ่ายท้าวกะหมังกุหนิงได้ฟังก็ยิ่งกริ้วโกรธยิ่งนัก จึงประพาสไปถึงว่ากษัตริย์ทั้งสี่เมืองจะมาช่วยท้าวดาหารบเป็นศึกใหญ่ ตัวกูก็ไม่เกรงกลัวใคร จะหักล้างให้เป็นธุลีจงได้ พูดพร้อมสั่ง อำมาตย์กะหมัง ตำมะหง ให้เร่งเกณฑ์ไพร่พลที่มีความสามารถในสงครามให้เลือกสรรทหารทั้งสี่หมู่ที่เคยทำลายค่ายทำลายศัตรูมากองร้อยให้มารบในฉับพลันอย่าได้ครั่นคราม หาให้ได้ครบ30,000 นายที่มีพื้นฐานการรบดี นำเอาวิหยาสกรรมเป็นกองหน้า คอยตรวจตราเตรียมกระบวนทัพให้ถี่ถ้วน ส่วนกองหลังรั้งที่พลมนตรีของทั้งสองอนุชา กูจะเป็นจอมพลทัพ คอยหนุนทัพลูกให้เข้าโจมตีไม่เกรงวงเทวาแต่อย่างใด ให้ปรากฏถึงยศศักดิ์ในครั้งนี้ ครั้นแล้วเสด็จสั่งมหาเสนาถามขุนโหราทั้งสี่คนว่า การที่เราจะยกทัพไปตีในวันพรุ่งนี้จะดีร้ายประการใด เมื่อได้ฟังองค์กษัตริย์กล่าวดังนั้น จึงคลี่ตำราพลางคำนวณเหตุเทียบดวงชะตาของพระองค์กับโอรสจึงเห็นว่าอาจถึงฆาต ทั้งโชคที่ไม่อาจชัดเจนอีกทั้งเคราะห์ในตอนนี้ที่เป็นตัวบดบังทั้งหลาย จึงทูลไปว่าถ้าหากยกทัพในวันพรุ่งนี้จะไม่อาจมีชัยเป็นแน่ ขอให้งดไป7 วันถ้าพ้นจาก7 วันนี้ก็ยังพอทำเนาได้ ขอให้พระองค์ทรงสั่งให้งดศึกแล้วหาเวลาเพื่อให้ตัวโหราเองหาฤกษ์ใหม่ เพราะการศึกชิงชัยชนะนี้ต้องหนักหน่วงน้ำพระทัยให้มั่น ฝ่ายท้าวกะหมังกุหนิงได้ฟังเช่นนั้นก็บอกกลับไปว่าเมื่อตนนั้นมีคำสั่งให้จัดทัพออกไปแล้ว จะต้องสั่งยกเลิกไปให้อับอายเหล่าเสนาหรือประชาชนได้อย่างไร พวกเขาจะคิดเอาว่าตนนั้นเกรงกลัวต่ออำนาจของฝ่ายตรงข้าม จึงจำเป็นต้องออกทัพไปสู้ศึกเพราะถึงตัวตายก็ไม่อาจให้ใครดูหมิ่นได้ จะทิ้งเกียรติยศให้จารึกไว้ในแผ่นดินตราบจนวันที่โลกจะสูญสิ้นไป อีกทั้งถ้ายังยกทัพไปช้ากว่านี้เกรงว่าทางดาหาจะมีทัพใหญ่มาช่วย แล้วการศึกจะยากยิ่งกว่านี้ไปอีก จึงสุดแท้แต่บุญกรรมเท่านั้น แล้วพระองค์ก็เสด็จออกไปยังที่พักโดยไม่ฟังคำกล่าวของโหราเลย กลับมาฝ่ายวิหยาสกรรมที่ออกศึกได้รับชัยและเมืองอีกฝ่ายแล้ว จึงสั่งให้เตรียมทัพทุกหมู่ยกทัพยกพลไปตีเมืองทุกเมืองที่เดินทางผ่าน เป็นเวลา10 วันที่เดินทางอยู่ในป่าก็พ้นออกมายังทุ่งของกรุงดาหาเห็นถึงกำแพงเมืองและมหาปราสาทเรียงรายจึงหยุดไว้ แล้วตั้งค่ายกองทัพนับแสนคนที่แน่นขนาดจึงหยุดพร้อมกันที่ชายป่า ฝ่ายท้าวกะหมังกุหนิงก็รีบเกณฑ์ทัพพลมาใกล้ๆกับทุ่งเห็นลำธารน้ำที่ไหลเอื้ออีกทั้งร่มไทรจึงสั่งให้ตั้งทัพ กะหมังได้ฟังคำสั่งจึงเกณฑ์คนให้ถางที่แล้วทำค่ายหน้าหลังบรรจบกันอีกทั้งยังยกหอรบปรับให้ค่อยๆขยับเข้าหาข้าศึกตั้งปีกซ้ายขวาให้ขึงเชือกผูกราวสามชั้นพร้อมขันชะเนาระหว่างป้อมกระยะแล้วใส่กระบังและงาแสงเพื่อกันศัตรูให้มั่น แล้วตักดินมาใส่สนามเพลาะจึงไม่ไผ่ช่องปืนบ้างก็สร้างโรงเหล่าช้างม้าทั้งผูกเหล่าสัตว์ไม่ให้ตื่นผูกเสาตะลุงช้างเป็นแห่งๆและแปลงปืนพื้นก็ปรับให้เรียบเตียน บางก็เร่งทำตำหนักน้อยใหญ่ทำเพิงรายรอบทางซ้ายขวานอกค่ายก็ปักขวากมากมายชักกำแพงเข้าหามุมประจบกัน บ้างก็จัดลำลองทุกกองออกตระเวนพร้อมวางกับดักคอยสอดส่องลาดเลาส่วนชั้นในก็เรียกให้ประชุมทัพทั้งสี่เมื่อท้าวกะหมังกุหนิงเห็นค่ายเสร็จมั่นคงแล้วก็ชวนบุตรและน้องชายทั้งสองให้เสด็จลงจากรถพร้อมด้วยเหล่ามหาดเล็กแล้วเดินทางไปยังที่พัก ฝ่ายกองร้อยรักษาการณ์รอบข้างดาหาออกสอดแนมอยู่นอกเมือง ได้เห็นทัพที่ยกมาถึงชายป่า กระบวนทัพทั้งหน้าหลังล้อมตั้งหนาแน่น ผืนธงซ้อนทับกันมากมายจนมิอาจนับได้ ทั้งเสียงคนอื้ออึงเสียงตัดไม้ราบไปทางป่า ต่างคนต่างก็รีบขึ้นหลังม้า แล้วกลาดสายตาดูกองทัพอย่างถี่ถ้วนจึงอ้อมออกมานอกทุ่งแล้วควบม้าคู่กายเข้าเมืองทันที เมื่อเข้าสู่เมืองจึงรีบไปแจ้งข่าวแก่เสนาชั้นผู้ใหญ่เล่าความถึงสิ่งที่ได้เห็นมาทุกๆ สิ่งตั้งแต่ต้นจนจบ ครั้นเสนาได้ยินข่าวดังนั้นก็ตกใจหวั่นไหวจึงให้เหล่าทหารจดเอาใจความสำคัญแล้วรีบพาเข้าไปยังท้องพระโรงทันที เสนาก้มหัวบังคมทูลท้าวดาหาถึงข่าวว่ามีทัพตีเมืองยกมา ไพร่พลในกองทัพมากมายทั้งเสียงม้าเสียงรถและเสียงช้างต่างอื้ออึงครั่นครืนไม่ขาดสายดังเสียงคลื่นในมหาสมุทร และในตอนนี้ทัพนั้นก็ได้เข้ามาตั้งอยู่ ณ เนินทรายที่เชื่อมต่อของชายทุ่งและป่าแล้ว
อิเหนาตอน ดาหมันกุเรปันถวายสารท้าวหมันหยาและอิเหนา กล่าวถึงดาหมันจากเมืองกุเรปัน เมื่อเดินทางมาถึงเมืองหมันหยา ก็ตรงไปยังเรือนพักของอิเหนา เข้าเฝ้าถวายพระราชสารแก่อิเหนา อิเหนาคลี่สารของท้าวกุเรปันออกอ่าน ซึ่งในสารนั้นกล่าวว่า ตอนนี้มีข้าศึกมาตั้งทัพประชิดเมืองดาหา ขอให้อิเหนารีบยกพลไปตีทันท่วงที ถึงไม่เห็นแก่บุษบาก็ขอให้เห็นแก่ท้าวดาหาเป็นผู้อา ศึกครั้งนี้เกิดขึ้นก็เพราะไปทำงามหน้าไว้ให้ เสียคำพูดให้อายชาวเมืองดาหา ครั้งนี้จะเมินเฉยอีกทำให้เสียศักดิ์ศรีก็แล้วแต่ใจ ถ้าไม่มาช่วยก็ขาดกันอย่าให้ได้เผาผีกันอีกเลย เมื่ออิเหนาได้อ่านดังนั้น ก็ถอนใจด้วยความสงสัยว่า บุษบาจะงามถึงเพียงไหนเชียว จึงถูกใจระตูทุกเมือง แค่เพียงเห็นรูปก็จะพากันมาตายเสียแล้ว หากงามเหมือนจินตหราก็ว่าไปอย่าง จึงจะบอกแก่ดะหมังไปว่าจะยกทัพไปในอีก7 วัน แต่ดะหมังรีบทูลว่าต้องรีบไปในทันที เพราะตอนนี้ข้าศึกยกทัพมาติดพระนครแล้ว อิเหนาเกรงกลัวท้าวกุเรปันพระบิดาสุดที่จะเลื่อนวันไป ทั้งรักและห่วงหน้าพะวงหลัง คิดแล้วก็ทอดถอนใจจึงสั่งตำมะโหงให้รีบจัดทัพใหญ่ทั้งทัพม้า ทัพรถ ทัพช้าง เลือกทหารที่มีความสามารถทั้งทหารปืนและทหารดาบ อิเหนาจะตัดศึกใหญ่ด้วยกำลังที่เข้มแข็ง แม้นข้าศึกจะหนีจะทำลายให้สิ้นไป ถือเอาฤกษ์พรุ่งนี้จะยกทัพไปช่วยเมืองดาหา เมื่อสั่งเสร็จอิเหนาก็ไปเข้าเฝ้าท้าวมันหยา เมื่อไปถึงเขตวังในก็ลงจากหลังม้า เข้าท้องพระโรงทันที ดาหมังเมืองกุเรปันก็เข้าเฝ้าท้าวมันหยาเช่นกัน แล้วถวายสารแก่เจ้าเมืองมันหยา ท้าวมันหยาได้รับสารจากดาหมังคลี่ออกทันที ในสารมีใจความว่า ตัวท้าวมันหยามีลูกสาวให้แต่งตัวยั่วชายจนอิเหนาต้องรางคู่ไป หลงรักหลงไปติดพันช่างไม่อายผู้คน ตอนนี้มีศึกประชิดเมืองดาหา จนเกิดเรื่องวุ่นวายเสียงานการวิวาห์ไปหมด ต่างคนก็หมางใจกัน ในการสงครามครั้งนี้ถ้าไม่ไปช่วยก็จะตัดญาติขาดมิตรกันไปแล้ว แต่ใจเมื่ออ่านสารแล้ว ท้าวมันหยากลัวท้าวกุเรปันขุ่นเคือง จึงยื่นสารให้แก่อิเหนาและกล่าวว่า เห็นหรือไม่อิเหนาหลานรักเจ้าไม่เชื่อฟังคำจึงทำให้มีความผิดไปด้วย แล้วเร่งให้อิเหนารีบยกทัพไปช่วยเมืองดาหา หากไม่ไปก็จะไม่ให้อยู่กับนางจินตหรา พร้อมทั้งให้ระเด่นดาหยนคุมกองทัพของเมืองหมันหยาไปด้วย ได้ฤกษ์ยกทัพไปในตอนเช้าพรุ่งนี้ อิเหนารับคำสั่งแล้วลาไปยังปราสาทนางจินตหรา เมื่อไปถึงก็เข้าแนบชิดนางทอดถอนใจ แล้วแจ้งเรื่องราวแก่นางว่า ดาหมันถือสารจากพระบิดาว่า เมืองดาหาเกิดศึกให้อิเหนารีบยกทัพไปช่วยในวันพรุ่งนี้ ขอให้นางจงอยู่ดีอย่าโศกเศร้าเสียใจ แล้วเสร็จศึกแล้วจะรีบกลับทันที นางจินตหราได้ฟังก็แค้นใจสะบัดหน้าหันหลังให้ พร้อมกับตัดพ้อว่า อิเหนาว่าจะไปปราบข้าศึกหรือจะกลับไปหวนคืนสู่คู่หมั้นเก่ากันแน่ ไหนบอกว่าจะไม่ไปไหนจนกว่าจะตายจากกัน นางก็หลงเชื่อ ไม่รู้ว่าภายหลังจะมาเป็นเช่นนี้ แล้วอีกนานเท่าไหร่เล่าอิเหนาจะกลับมา อิเหนาชี้แจงว่าไม่เคยคลายความรักในตัวจินตหราเลย แต่ตนมีเหตุจำเป็นต้องไปเพราะท้าวกุเรปันให้กลับสองครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้เกิดศึกสงครามไม่อาจจะขัดได้ แล้วจึงยื่นสารให้จินตหราอ่าน นางจินตหราก็รู้สึกคับแค้นใจไม่มองดูสาร แล้วคร่ำครวญว่าอนิจจาความรักนั้นก็เหมือนน้ำที่ไหลเชี่ยว ไฉนเล่าจะไหลกลับคืนมา คงไม่มีหญิงใดจะเจ็บช้ำไปกว่านาง เพราะหลงเชื่อหลงรัก ถึงตอนนี้แล้วจะไปโทษใครได้ เสียแรงหวังที่จะฝากชีวิตไว้กับอิเหนา แต่ก็ไม่ปราณี ที่จักรีบเสด็จไปนั้น ก็เข้าใจพระนางบุษบานั้นคู่ควรกับอิเหนา ไม่ต่ำสักเหมือนนาง ต่อไปชาวเมืองดาหาก็จะนินทาได้ นางเอาแต่ร้องไห้คร่ำครวญ อิเหนาปลอบโยนให้จินตหราคลายความโศกเศร้า ว่าที่อิเหนาไปนั้น แม้บุษบาจะสวยก็จริง แต่อิเหนาตัดสัมพันธ์ไปแล้ว จรกาจึงมาทำการสู่ขอและเตรียมวิวาห์ พอท้าวกะหมังกุหนิงทราบก็มาสู่ขอนางคืน เมื่อไม่ได้นางจึงเกิดศึกในเมืองดาหา เพื่อช่วยชิงนางบุษบา ไม่ใช่ว่านางไม่มีใคร อันข่าวเล่าลือที่ว่าบุษบางามนักนั้น แต่ก็สู้งามนางจินตหราไม่ได้ ครั้งนี้จำเป็นจึงต้องจำจากไปเพราะเกรงกลัวท้าวกุเรปันบิดาต่างหาก หากเสียเมืองดาหาก็เหมือนเสียถึงวงศ์ตระกูลมีแต่จะถูกนินทา ขอให้นางคิดให้ดี เมื่อไปแล้วก็ไม่อยู่นานจะรีบกลับมาหานาง นางอย่าได้โศกเศร้าเสียใจ อิเหนาหอมแก้มนางและประคองขึ้นบนตัก นางจินตหราเห็นสารแล้วคอยบรรเทาความทุกข์ความแคลงใจ นางบอกอิเหนาว่าจะไปทำศึกก็ตามใจแต่เมื่อเสร็จศึกให้คิดถึงเมืองหมันหยาและรีบกลับมา นางจะรอ อิเหนารับขวัญนางแล้วว่าคงเป็นเวรกรรมที่ต้องจากไป ก็ขอฝากนางมายารัศมีและนางสการวาตีให้จินตหราดูแล เพราะนางทั้งสองห่างไกลบิดามารดา อย่าได้เคียดแค้นหึงหวง ถ้าผิดก็ให้เมตตานางทั้งสอง อย่าถือโทษโกรธเคือง แล้วถอดสังวาลให้นางจินตหราไว้ดูต่างหน้า
ในตอนนี้อิเหนาได้เข้าเฝ้าละตูหมันหยาซึ่งเป็นผู้ปกครองเมืองหมันหยาเพื่อกราบบังคมลาตามราชประเพณี ก่อนที่เขาจะออกเดินทางไปปฏิบัติภารกิจสำคัญ อิเหนาแสดงความเคารพอย่างสุภาพ และกล่าวลาเพื่อแสดงถึงความกตัญญูและความสุภาพเรียบร้อย ละตูหมันหยาก็ให้โอวาทและอวยพรให้อิเหนาเดินทางปลอดภัยและทำหน้าที่สำเร็จ ใจความคือ เป็นฉากที่อิเหนาเข้าเฝ้าเพื่อเคารพและจากลา ก่อนที่จะไปทำภารกิจต่อไปในเรื่อง
อิเหนากรีฑาทัพไปกรุงดาหา พอรุ่งเช้า อิเหนาทรงช้างหันหน้าไปทางทิศตะวันออก พร้อมด้วยเสนาอำมาตย์ โหราและชีพราหมณ์ พอได้ฤกษ์ก็ลั่นฆ้องดังสนั่นกึกก้องไปทั่วทั้งสนาม ปุโรหิตทำพิธีตัดไม้ข่มนามตามตำราพิชัยสงคราม ทั้งทัพหน้าทัพหลังทัพหลวง พร้อมกัน ทหารโบกธงทองกระวีครุฑ พวกฝรั่งจุดปืนใหญ่ให้สัญญาณ ชีพราหมณ์ทำพิธีเบิกโคนทวารอ่านคาถาอาคม เคลื่อนกองทัพออกจากเมืองมั่นหยามุ่งตรงไปเมืองดาหา ระหว่างทางอิเหนาโศกเศร้าเสียใจ อาลัยรักนางทั้งสามยิ่งนัก ว่าป่านนี้จะคร่ำครวญหาใครจะปลอบนาง คิดถึงความหลังแล้งยิ่งใจหาย คิดไปก็อายพวกไพร่พล จึงชักม่านปิดทั้งสี่ทิศเหมือนจะบังแสงดวงจันทร์ ลมพัดกลิ่นดอกไม้เหมือนกลิ่นพร่านางที่เปลี่ยนมา ได้ยินเสียงนกยูงร้องก็คิดว่าเป็นเสียงของนาง จึงเผยม่านออกมา เห็นแต่ต้นไม้ใบไม้ จึงเอนตัวลงพิงหมอน เอามือก่ายหน้าผาก คิดถึงความรักก็ยิ่งเศร้าใจจนน้ำตาไหลออกมา ปสันตาพี่เลี้ยงเห็นเช่นนั้นก็ขี่ช้างมาข้างท้าย ชี้ชวนให้ชมธรรมชาติของป่าไปตลอดทาง ว่าป่านี้แปลกตากว่าป่าไหนๆ ไว้เสร็จศึกแล้วน่าจะชวนนางทั้งสามมาเที่ยวพักผ่อนให้สบาย อิเหนานิ่งฟังอยู่นานก็คลายทุกข์แล้วลุกขึ้นถามว่าป่านี้สนุกหรือสนุกว่าพลาง อิเหนาก็มองไปถามว่าไหนล่ะอย่าโกหกกัน ปสันตาแกล้งทำตกใจทูลว่าอยู่ดงนี้เพราะช้างเดินเลยมาแล้วแต่ดงข้างหน้ายังมี อิเหนายิ้มแล้วตอบว่าโกหกซึ่งซึ่งหน้าช่างไม่อาย ยังมาเฉไฉไปอีก คนอะไรน่าจะผลักให้ตกช้างท่าจะดี อิเหนาชมนกชมไม้ต่างๆ เห็นนกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนกเบญจวรรณ นกนางนวล นกจากพราก นกแขกเต้าที่กำลังเกาะต้นเต่าร้าง นกแก้ว นกตะเวนไพร นกเค้าโมง นกคับแค ก็นึกไปถึงนางทั้งสามตลอดทาง เดินทางมาหลายวันก็มาถึงทางร่วมเมืองกุเรปัน พบกับกองทัพของกะรัตปาตี อิเหนาก็ให้หยุดทัพ กะรัตปาตีพี่ชายอิเหนาเห็นทัพอิเหนายกมาก็ดีใจ บอกว่าท้าวกุเรปันบิดาให้คุมทัพมารอทัพอิเหนาเพื่อไปช่วยเมืองดาหามาคอยอยู่หลายวันแล้ว ข่าวว่าข้าศึกประชิดเมืองแล้วจะได้รีบไป อิเหนาจึงว่าการเดินทางทัพนั้นอ้อมกว่ากุเรปัน แล้วทั้งสองทัพก็จัดทัพเข้าขบวนเดียวกัน เร่งรีบยกทัพไปยังกรุงดาหาทันที เมื่อถึงชายแดนเมืองดาหา อิเหนาก็หยุดตั้งค่าย นามครุฑตามตำราพิชัยสงคราม แล้วให้ตำมะหงรีบไปกราบทูลท้าวดาหา ให้กราบทูลอย่าให้ขุ่นเคืองใจ ตำมะหงรับคำสั่งแล้วควบม้าไปทันที เมื่อไปถึงก็แจ้งยาสาเสนาเมืองดาหา ว่าบัดนี้อิเหนาและกะรัตปาตีจากกุเรปันยกทัพมาช่วยพระธิดาดาหาแล้ว จงพาเข้าเฝ้ากราบทูลเรื่องให้กระจ่าง ยาสาดีใจมาก พาตำมะหงเข้าไปท้องพระโรงทันที ตำมะหงกราบทูลว่าบัดนี้อิเหนากับกะรัตปาตียกทัพมามากมายหลายแสนตั้งอยู่ปลายเมืองดาหา ท้าวดาหารู้ว่าอิเหนายกทัพมาช่วย ก็มีความดีใจเพราะอิเหนามีความเก่งกล้าสามารถ เห็นว่านางบุษบาจะไม่เป็นอันตราย แต่ไม่แสดงออกให้ใครเห็น ยิ้มแล้วกล่าวว่าอิเหนายกทัพมาช่วยก็ขอขอบใจ แล้วให้ตำมะหงไปเชิญให้เข้ามาในเมืองจะได้พักผ่อนให้สบาย ตำมะหงกราบทูลอิเหนารู้ตัวดีว่ามีความผิดติดตัวอยู่ จึงขอทำศึกให้เสร็จสิ้นก่อน จึงจะเข้ามาถวายบังคม ท้าวดาหาจึงไม่ได้รับสั่งอะไร แต่ถามสุหรานา
อิเหนามีบัญชาให้จัดทัพเตรียมรบกับกะหมังกุหนิง อิเหนาได้พี่เลี้ยงเล่าเรื่องราวให้ฟัง จึงสั่งตำมะหงงให้เร่งจัดทัพ ตำมะหงงรับคำสั่งแล้วรีบออกไปจัดทัพทันที
หลังจากบ้านเมืองเกิดความวุ่นวาย อิเหนาได้รับพระบัญชาให้ยกย่องกองทัพออกไปปราบกองกำลังต่างเมืองที่เข้ามารุกราน เขาจึงชวนอนุชาน้องชายร่วมเดินทัพด้วยความมุ่งมั่นที่จะรักษาความสงบสุขของบ้านเมือง กองทัพของทั้งสองฝ่ายเดินทางฝ่าป่าและทางไกลอย่างมีระเบียบพร้อมเข้าสู่พื้นที่ที่คาดว่าจะพบศัตรู
เมื่อเดินทางมาถึงบริเวณหนึ่ง อิเหนาและอนุชพบว่ากะหมังกุหนึ่งกษัตริย์เมืองคู่ศึกได้นำกองทัพขนาดใหญ่มาดักรออยู่ก่อนแล้ว กะหมังกุหนึ่งเป็นผู้นำที่กล้าหาญ ทำให้การพบกันครั้งนี้ตึงเครียด ทั้งสองฝ่ายตั้งทัพประจันหน้ากันอย่างเข้มแข็ง อิเหนาก็เรียกแม่ทัพนายกองมาหารือ วางแผนรับมืออย่างรอบคอบเพื่อไม่ประมาทศัตรูที่กำลังมากกว่า
กะหมังกุหนึ่งเมื่อเห็นความพร้อมของกองทัพอิเหนา ก็ส่งสารมาท้าประลอง แสดงถึงความพร้อมที่จะเผชิญหน้าศึกครั้งนี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่เป็นการปะทะศักดิ์ศรีของทั้งสองเมือง อิเหนาจึงกล่าวปลุกใจกองทัพให้ทุกคนรักษาวินัยและปกป้องบ้านเมืองอย่างกล้าหาญ โดยใช้อารมณ์ส่วนตัวเพื่อให้ทหารมีความมั่นใจในการรบ
เมื่อถึงเวลาประจัญบาน ทั้งสองฝ่ายก็พร้อมสู้กันอย่างมีแผน อิเหนาและอนุชานำทัพด้วยความสามารถและความรอบคอบ ทำให้กองทัพของพวกเขายืนหยัดได้อย่างมั่นคงและต่อหน้ากำลังของกะหมังกุหนิง เหตุการณ์นี้จึงเป็นตอนที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำ ความรับผิดชอบ และความกล้าหาญของอิเหนาและอนุชาในการปกป้องบ้านเมืองจากศัตรูผู้เข้มแข็ง